2 หุ้นปันผลที่แข็งแกร่งควรซื้อและถือไว้ตลอดไป โดย Prosper Junior Bagini จาก The Motley Fool ประเด็นสำคัญ Microsoft กำลังก้าวหน้าอย่างมากในตลาดคลาวด์และ AI Visa ยังมีโอกาสเติบโตอีกมาก จากการแทนที่เงินสดและเช็ค ทั้งสองบริษัทเพิ่มเงินปันผลอย่างต่อเนื่องในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา 1. Microsoft แม้ชื่อ Microsoft ยังเชื่อมโยงกับระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ แต่ปัจจุบันแหล่งเติบโตสำคัญของบริษัทคือ ธุรกิจคลาวด์ ซึ่ง Microsoft เป็นผู้นำในตลาดนี้ เป็นรองแค่ Amazon และกำลังไล่ตามมาอย่างใกล้ชิด ส่วนธุรกิจ AI ก็เสริมศักยภาพของบริษัทให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ 2025 รายได้ของ Microsoft เพิ่มขึ้น 13% เมื่อเทียบกับปีก่อน เป็น 70.1 พันล้านดอลลาร์ และรายได้จาก Azure ระบบคลาวด์โตขึ้นถึง 33% Amazon เคยเผยว่าปัจจุบันยังมีค่าใช้จ่ายด้านไอทีถึง 85% ที่ยังอยู่ภายในองค์กร ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสอีกมากที่ระบบเหล่านี้จะย้ายไปคลาวด์ และ Microsoft จะเป็นผู้ได้รับประโยชน์หลักในอนาคต แม้เศรษฐกิจจะชะลอตัว หรือหุ้นมีมูลค่าสูง PE 33.6 เทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม 26.7 แต่ Microsoft ยังมีธุรกิจที่มั่นคง และเครดิตเรตติ้งที่สูงกว่ารัฐบาลสหรัฐด้วยซ้ำ และในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา บริษัทยังเพิ่มเงินปันผลขึ้นถึง 168% 2. Visa Visa ดำเนินธุรกิจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ให้บริการเครือข่ายธุรกรรมบัตรเครดิตและเดบิต โดยเก็บค่าธรรมเนียมเล็กน้อยจากแต่ละรายการ Visa มีส่วนแบ่งตลาดสูงและมีคูเมืองธุรกิจที่แข็งแกร่งจากผลของเครือข่าย การใช้งานบัตรมีข้อได้เปรียบหลายอย่างเหนือเงินสด เช่นพกพาง่าย ปลอดภัยกว่า และจำเป็นสำหรับธุรกิจออนไลน์ Visa จึงได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมไร้เงินสด และยังมีโอกาสเติบโตในตลาดอีคอมเมิร์ซที่ขยายตัวต่อเนื่อง ถึงแม้เศรษฐกิจซบเซาอาจทำให้คนจับจ่ายน้อยลง แต่ Visa ก็ยังเติบโตได้ดีในระยะยาว โดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา บริษัทเพิ่มเงินปันผลมากถึง 392% และถึงแม้ PE ของหุ้นจะสูงถึง 31.1 เทียบกับค่าเฉลี่ยของหุ้นกลุ่มการเงินที่ 16.4 แต่แนวโน้มระยะยาวยังคงแข็งแกร่ง สรุป Microsoft และ Visa เป็น 2 หุ้นที่ไม่เพียงแต่จ่ายปันผลต่อเนื่อง เหมาะกับการซื้อและถือไว้ระยะยาวเพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเทพลงทุนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ